That we're meant to be.
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง INNVER CH อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีหัวบาบันเข้ามานะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ผมว่าวันนี้ก็น่าจะเกลือแดกอยู่แล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็จะเข้าไปสุ่มหัวบาวันกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนอย่างแรกนะครับเราต้องไปแต่งตัวไก่ๆกันนะครับท่านผู้ชมแต่งตัวไก่ๆตามสเต็ป แล้วก็แต่งตัวตามสไตล์น้องออนนะครับทุกคนเยสเยสน้องออน
เออ
มาครับทุกคน
หนีวะ
มาตอนนี้เราก็จะไปสุ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเราจะมาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่าตอนนี้ผมมี
เกลือจัดเลย
เห็นด้วยเห็นด้วย
<coughs> ตอนนี้เราก็มีลูกแก้วอยู่3 ลูกนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับแล้วก็จะไปสุ่มกันเลย
ใช่ใช่ใช่
มาครับรอบแรกนะครับท่านผู้ชมรอบแรก ไม่ต้องแสดงนะครับทุกคน รอบแรกนะครับของหัวบาวันครั้งนี้เราจะได้หรือเปล่า
วอมตรงวอมตรงวอมนิ้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวสุ่มมาไม่ให้ปากโอ้ยเกลือยิบหายดิเหี้ย
ตรงนี้ผมมี 6 <laughs> ตอนนี้ผมมี 6,878 เพชรนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมมาแล้วก็จะไปกดกันเลยโอเค
คนไม่ไหวแล้วนะ
มาครับรอบแรกครับทุกคนรอบแรกรอบแรกรอบแรก เอ้ยผมไม่ได้ว่ะโอ้โห
ออนอยู่มออะไรเนี่ยออน
โอ้โห
มหนึ่ง
เรียบร้อยเกลือแดกฮะท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยไม่ไหวเลยว่ะ
เออออน
เรียบร้อยฮะต่อไปครับรอบที่2นะครับท่านผู้ชม
มหนึ่งถ้าจบเทอมนี้ก็ขึ้นมสองนะ
มาครับมาฮะ
เหมือนกันถึงขึ้นมสอง
เฮ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะอ้าวเฮ้ยไอ้ลูกแก้วออกลูกแก้วออกหนึ่งไอ้ลูกแก้วออกสองเฮ้ยลูกแก้วออกสอง
คนมันเท่
ไอ้ทุกคนลูกแก้วออกสอง
โก้ไม่ไปเจอมาจากไหนวะ
ไอ้ลูกแก้วออกสอง
ไอ้เนี่ยเป็นคนเจอ
ไอ้ลูกแก้วออกสองรอบที่3นะครับ
ใครนะใครนะ
มานะครับมานะครับรอบสามมารอบสาม
ใครในเหนือ
โอ้โหเกลือโอ้เอ้ยได้พิมพ์เขียวหนึ่งอัน ยีดได้หนึ่งอันแล้วมา ต่อไปนะครับท่านผู้ชมโอเครอบต่อไป เฮ้ยเกลือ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 เอ้ยพิมพ์เขียวออกหน่อย เฮ้ยลูกแก้วก็ได้ ลูกแก้วก็ได้ เอาเฮ้ยเกลือเอาเฮ้ยโอ้โหเค็มปี
ว่า
ไอเวนเค็มปีเร็ว
ไม่ดีหอบมา
เข็มปีกได้
รอบที่3ครับเอ้ยรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันกดไปเถอะ มาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่าพิมพ์เขียวพิมพ์เขียว เอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โห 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 มาครับทุกคนโอ้ยเกลือกูน <coughs> ตอนนี้เราจะหมดประมาณ1,000 เพชรแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โห
เฮ้ยนี่เนี่ยในโซนมาใส่หัวบอลมาโชว์เลยวะมึงต้องใส่โชว์แล้วปะ
โอ้โห
อะไรเกลือไปว่าไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันล็อกอ่ะ เอ้าเฮ้ย
มันไม่ล็อกมัน
เอามันล็อกเอ้า
เรียบร้อยฮะว่า7,000เพชรละลาย
เอาเกลือเกลือโอ้ มาครับรอบต่อไปฮะ <coughs> ไม่หล่อแม่งแล้วโอ้โห เฮ้ยเกลือกว่าวินอีกอ่ะโอ้เกลือเกิน
ดูเน็ตมาดิ
โอ้โหเงินเด้งแบบนี้เงินแม่งเด้งขึ้นแบบนี้รู้เลยเอ้ยลูกแก้ว
เน็ตกูรู้เน็ตมันวะนะ
เอ้ยพิมพ์ออกพิมพ์ออกดิพิมพ์โอ้พิมพ์ไม่ออก
เฮ้ยเกลือ
เฮ้ยเกลือเกิน
เออเออ
ไม่เอาโอ้โห โอ้โหลูกแก้วออกครบลูกแก้วครบพิมพ์มาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์
เกลือครับคน
พิมพ์ ไอ้ทุกคนพิมพ์มันไม่ออกพิมพ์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 เอ้ยไอ้ลูกแก้วมันจะมาเลยนักหนาวะ
ดูเกลือมาก
เฮ้ยมึงบอกอยากได้ลูกแก้วมันลูกแก้วออกรัวๆเลยวะ
มันจะแหกปากทำไมวะ
มานะทุกผู้ชม เอาเอา
แต่ลูกแกไม่ได้พิมพ์พี่
เอาพิมพ์เขียวไม่ออกเอา
สงสารคนจริง
เอาเฮ้ยพิมพ์เขียวไม่ออก เฮ้ยไอ้เหี้ยขนลุกเลยว่ะ
เกลือก็
เฮ้ยลูกแก้วออกอีกแล้วว่ะเอา เอาเอา งงนะเอาเอา เอาลูกแก้วมี10แล้ว
ล็อกนะ
เอา เฮ้ยเกลือแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ล็อก เอออะไรวะอยู่ใกล้แค่เนี่ยยากอะไร
เอาลูกแก้วออกอีกแล้วเอา เอา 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 what เอา เอา เฮ้ยลูกแก้วมันไอ้พิมพ์เขียวมันไม่ออกเลยวะ ไอ้เกมแม่งบักปะเนี่ยไอ้เกมแม่งบักแล้วทุกคนเกมมันบักแล้ว
อิน
แต่งตัวแบบไอออนแม่งไม่เฟี้ยวเลยวะ
ไม่ต้องรีเกมอิน ไม่ต้องรีเกมอินดวงดีขึ้นเชื่อกู สูตรนี้ต้องเอาใช้ได้
มาทุกคนรอบต่อไป
รับรองเกลือใจกว่าเดิม100%
เฮ้ย เฮ้ย เอ้าลูกแก้วออกอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่กูว่าได้แลกอันถูกสุดอะ
เออกูว่าได้อันถูกสุด
เฮ้ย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 
เออน่าจะประมาณนั้น
เฮ้ยลูกแก้วมันออกเยอะ
ไอ้ยอย่าเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพิมพ์เขียวไอ้ลูกแก้วออกอีกแล้วไอ้ลูกแก้วอีกแล้ว เอ้า เฮ้ยเกมมันบั๊กเอ้าเกมบั๊กเอ้า โอ้ลูกแก้วมี13ลูกโอ้จะแลกได้อีกชุดหนึ่งแล้วโอ้เกม พิมพ์เขียว
รอนอกนี้ทำไม ก็
ไอ้ตัวน้ำไอ้ตัวน้ำไอ้ตัวน้ำ เฮ้ย ไอ้ตัวน้ำ
เกิดไม่เพลเล็ก
ไอ้ตัวน้ำไอ้เหี้ยเกลือเกินไอ้เหี้ยวินมันดวงดีจังวะทำไมกูมันเกลือวะ ไอออนพิมพ์เขียวได้2อันแล้วขาดอันเดียว
เออเอาเราต้องแก้ใกล้แล้วน้องสู้
ออกเนี่ยมันจะเลยนิดนึงทำไมวะ โอ้ทุกคนโอ้มันจะเลยนิดนึงทำไมอ่ะ
อ่าทุกของแม่ทุก
เอ้า
อ้าว
เอ้ยเอ้ยได้ครบแล้ว เอ้าเอาได้ครบ เอ้าได้ครบแล้ว เอาได้ครบแล้วฮัลโหลน้องผมได้ครบแล้วฮัลโหลฮัลโหลน้องผมได้ครบแล้ว
บอกไม่ต้องได้
เอากูได้ครบแล้ว เอากูได้ครบแล้ว โอ้โห แม่งได้ กูได้กี่ชุดนี่ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ได้หัวบาวันมาเทมเรียบร้อย โอ้โห กี่พันเพชร
ไปดู ไปดูในเกมดีว่ามันเองแลกกัน
4,000 4,000 โอ้โห ทุกคนผม <coughs> ประมาณ4,000กว่าเพชรนะครับ คนดู โอเคนะ แล้วก็ได้หัวบาวันมาเดินเดินแล้ว เออ ได้หัวบาวันแล้วเว้ย มีทุกไอดีครับน้องๆ โอเค เรียบร้อยนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้หัวบาวันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่แอคใส่เอ็กโช เย่ตอนนี้เราก็ได้หัวบาวันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ก็
อิน
เฮ้ยลืมปิดไมค์
สีฟ้าใส่กว่าอินเชื่อกู
โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม และผมก็จัดโปรแพ็คเติมเพชรนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับทุกคนโปรแพ็คเติมเพชรของผมนะครับได้แค่1ครั้งต่อ1 UID นะครับท่านผู้ชมใครสนใจก็สามารถทักเฟซส่วนตัวผมมาเติมได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับบอกว่าเป็น FC ผมลดให้นิดนึงอะหยอกหยอกนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเข้าใครสนใจเติมเพชรก็สามารถทักเฟซผมมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบายเฮียวันนี้ก็เกลือด้วยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเกลือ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 